เห็นคนเขาเห่อ อยากมาอเมริกา ไปขอวีซ่าได้มายากเย็นเหลือนั้น เครื่องบินพารอน บินว่อนข้ามคืนแรมวัน เหมือนดังความฝัน หันหลังคืนมองบ้านเรา เมื่อได้มาอยู่ผู้คนมากมายขนาด นี่หรือเมืองฟ้า หลายคนอยากมาเห็นเจ้า ค่าเงินดอลลาร์ลวงตาให้คนมัวเมา เทียบเงินบ้านเรา คิดเอาหัวใจชื่นบาน เวลาผ่านไป อาศัยอยู่นานแรมปี อาชีพที่ดี พอมีภูมิปัญญานั้น ทำได้ก็แค่ ช่วยหัดกวาดถูล้างจาน นอกเหนือจากนั้น ต้องมีเส้นสายลายเส้น อยากคืนหวนถิ่นหากินถิ่นฐานบ้านเรา ข้าวซื้อบ้านเช่าทำงานหนักเบาใช่เล่น ปริญญาตรี ที่นี่ไม่มีใครเห็น เป็นกรรมหรือเวร เช้าเย็นล้างเต่าเข้า ครัว เวลาผ่านไป อาศัยอยู่นานแรมปี อาชีพที่ดี พอมีภูมิปัญญานั้น ทำได้ก็แค่ ช่วยหัดกวาดถูล้างจาน นอกเหนือจากนั้น ต้องมี เส้นสายลายเส้น อยากคืนหวนถิ่น หากินถิ่นฐานบ้านเรา ข้าวซื้อบ้านเช่า ทำงานหนักเบาใช่เล่น ปริญญาตรี ที่นี่ไม่มีใครเห็น เป็นกรรมหรือเวร เช้าเย็นหลังเต่าเข้า ครัว
ผ่านไปน่ะก็เป็นเพลงม่วนๆจากบริษัทลูกทุ่ง LA ซึ่งได้ภูมิใจเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังได้ชมเกี่ยวกับชีวิตการเป็นอยู่ของในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยความภูมิใจของนักร้องรับเชิญแล้วก็โปรดิวเซอร์คนงามก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ
อืม โอ้โห ครับครับครับ
ที่ได้มาสานฝันต่อของคนที่ฮักเสียงเพลงใน
อืม
แอล เอ พวกเฮาบ่แม่นอ่านักร้องโดยอาชีพแต่ว่าด้วยใจฮักเฮาได้มาร่วมกันเนาะ
อืม ครับ
บ่แม่นสิว่าคุณเกษมเพชรสันติซึ่งเป็นคนแต่งเพลงให้กับเฮาแล้วก็เป็นอ่าพี่น้องอันหมู่ฝูงกันที่ว่าซอยงานสังคมอยู่ในเมือง แอล เอ ประเทศสหรัฐอเมริการ่วมใจร่วมพลังกันมาเฮ็ดเพลงเนาะก็ขอฝากในอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทางสถานีลาว ไอ ที วี ของเฮาก็เป็นผู้สปอนเซอร์ airtime ให้กับพวกเฮาก็ต้องขอขอบคุณไว้นำเนาะแล้วก็ตอนนี้ขน้อยสิพาท่านผู้ชมมาพ้อกับคุณเจมส์แล้วก็อยากสิรู้ว่าคุณเจมส์น่ะเพิ่นได้ไปต่างรัฐได้อิหยังเนาะมาฝากพ่อแม่พี่น้องแน่เนาะคุณเจมส์ มีหยังเนาะ
ครับคุณสมังครับก็ผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างรัฐที่ผ่านมานะครับสิบกว่าวัน
ไหน เด้ย นั่น
ที่ไปพำนักอยู่ที่อ่าวอชิงตันดีซี
ขน้อย
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เดินทางไปที่รัฐเทนเนสซีต่อ
เด้ย
นะครับสองที่ที่ไปนั้นนะครับเป็นกิจกรรมทางด้าน ศาสนาคุณสมัง
เด้ย
รับใช้งานศาสนานะครับ โดยเฉพาะพุทธศาสนาที่มาเผยแพร่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ขน้อย
ในนามสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาซึ่งผมมีหน้าที่ในการไปเก็บภาพบรรยากาศต่างๆเป็นการบรรยายสรุปบรรยากาศงานที่จัดขึ้น ครบรอบปี
เด้ย
นะครับงานนี้นับเป็นงานที่ครั้งยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับในแวดวงพระพุทธศาสนาคุณสมางคุณทำเมื่อกี้ตกใจคุณยกมือ ผมนึกว่าคุณยังไง
คือ นึกว่าจะ time out โอ้บ่แม่นบ่ทัน
ใจเย็นๆอ๋อโอ
time out
เค
time out นี่สิต้องเป็นจั่งซี้เด้อ
แหมทำท่านี่คุณเล็งผมมากผมก็เกรงใจเหมือนกัน
เอาบ่ได้เห็นโดน
นะครับที่หน้าใสๆนี่ผมจะบอกให้ทีหลังว่าเป็นเพราะอะไรโอเคต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับว่าที่ผมไปวอชิงตันดีซีนะครับนั่นก็คือไป
อ่านะเอาก็เลย
ทำสกู๊ปภาพ
เจย
บรรยายสรุปก็คือบรรยายสรุปงานทั้งหมดที่จัดนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หก เจ็ด แปด เก้า
เจย
นะครับหก เจ็ด แปด เก้าถึงสี่วันคุณสมัครเป็นงานครั้งยิ่งใหญ่นั่นก็คืองานประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาครบรอบปีนะครับ
ขน้อย
สองก็คือเป็นงานวัน วันเฉลิมฉลองนะครับ ครบรอบ แปดสิบแปด ปีของพระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมรังสีหรือหลวงตาชีแล้วก็เป็นการเปิดอาคารหลวงตาชีด้วย
ขน้อย
อาคารนี้ก็คือใช้ในเป็นเสนาสนะนะครับใช้ในกิจกรรมทางพระศาสนาตั้งอยู่ที่วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีคุณสมางประธานบริหารวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีคือดรพระมหาถนัดอัตจารีหรือพระ
ขน้อย
พระครูสิริอัฏฐวิเทศนะครับเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานะครับ
ขน้อย
แล้วก็การจัดงานในครั้งนี้นะครับมีหลายๆอย่างมีพระธรรมทูตมาจากทั่วโลกเลยทีเดียวมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่คุณสมาง
ขน้อย
นะครับ แล้วก็การจัดงานนะครับเริ่มตั้งแต่วันแรกเลยทีเดียวสกู๊ปภาพที่ผมนำมาฝากต่อไปนี้เป็นสกู๊ปภาพของ พิธีเปิด ครับคุณกองคำครับพิธีเปิดงานประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกานะครับ วัดไทยวอชิงตันดีซีนะครับ
อยู่กรุงวอชิงตัน
ใช่ตั้งอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีนะครับนี่คือทางเข้าวัด
เจอ
นะครับซึ่งเป็นวัดที่ปักหลักอย่างมั่นคงมาเป็นเวลายาวนานคุณสมางเป็น
ในประเทศสหรัฐอเมริกาขน้อย
อ่าในประเทศอเมริกามีคณะสงฆ์ไทยนะครับมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งมาจากทั่วโลกคุณสมางนี่เป็นการลงทะเบียนนะครับในช่วงภาคเช้านี่ดรพระมหาบางนะครับท่านมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับคุณสมางเป็นเจ้าคณะอำเภอด้วย
เจอ
นะครับแล้วก็มีพระมหาเถระอีกหลายรูปเลยทีเดียวมาร่วมงานในครั้งนี้และมีมีพระมหาเถระจากประเทศไทยด้วยนี่ก็คือพระอุโบสถของวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีครับนี่คือภาพของหลวงตาชีและนี่คือคณะอาจารย์คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี่คือบรรยากาศภายในพระอุโบสถวัดวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีนะครับมีพระมหาเถระและกรรมการสมัชชาสงฆ์ไทยร่วมงานอย่างคับคั่งนี่คือเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทย
เจอ เจอ ท่านดอกเตอร์มหาถนัดอัตจารี
อัตจารีหรือพระครูสิริอัตวิเทศนี่คือ
เจอ
บรรดาอาจารย์ทั้งหลายนี่ก็คือท่านทูตนะครับท่านชัยยงสติพานนท์คุณสมาง
เจอ
เป็นเอกอัครราชทูตไทยนะครับประจำกรุงวอชิงตันดีซีนี่ก็คือพระมหาเถระที่มาจากประเทศไทยด้วยนี่ก็คือพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมท่านมาในพิธีเปิดงานในครั้งนี้เป็นประธานในพิธีเปิดนะครับในช่วงภาคเช้าคุณสมัคร
โดย
แล้วก็มีพระมหาเถระอีกมากมายนะครับทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ
โดย
นะครับ ชื่นชื่นใจเหลือเกินครับ นี่ก็คืออการนำสกู๊ปภาพข่าวเป็นไฮไลท์นะครับมาฝากท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนี่คือหลวงพ่อพระพรหมวชิรญาณนะครับ นี่ก็คือหลวงตาชีนะครับหรือพระวิเทศธรรมรังสีนะครับซึ่งมีอายุถึงแปดสิบแปดปีด้วยกันนะครับแต่ท่านยังแข็งแรงอยู่คุณสมังความจำท่านยังดีอยู่เลยนะครับ นับว่าเป็นพระธรรมทูตต้นแบบเพราะว่าท่านเองท่านเป็นพระธรรมทูตที่รุ่นบุกเบิกนะครับ มาสู่ประเทศอเมริกาเป็นพระธรรมทูตกลุ่มแรก และพิธีเปิดในช่วงเช้าโดยดรพระมหาธนาอัตจารีหรือพระครูสิริอัฐวิเทศนะครับ เป็นการแสดงมุทิตานะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศโดยพระราชพุทธิวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทย
สงฆ์นครพนมและสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์ ที่ได้
ดรพระมหาธนาอัตจารีหรือพระครูสิริอัฐวิเทศได้กล่าวรายงานแทนหลวงตาชีนะครับต้อนรับพระธรรมทูตจากทั่วโลกนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศทั่วไปนะครับ ในแวดวงพระพุทธศาสนาที่จัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีนี่นี่คือพระอุโบสถภายใน พระอุโบสถของวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี
Good morning and welcome.
ในขณะไปทีเดียวคุณสมัคร อันนี้คือเป็น ชาวพื้นที่นะครับเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายภาครัฐของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมาร่วมแสดงความยินดีในการเปิดการประชุมครั้งนี้ และแสดงความยินดีต่อหลวงตาชีด้วยนะครับ
Thank you.
หลวงตานะครับท่านเป็นพระมหาเถระที่เป็นที่เคารพสักการะที่เป็นที่เคารพมากมายของวงการคณะสงฆ์ไทยคณะสงฆ์ลาวอันนี้คุณคุณพจน์นะครับคุณพจน์ ก็คือเป็นรองประธานคณะบริหารวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีครับคุณสมานพจน์แล้วก็ต่อด้วยพระราชพุทธิวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยก็ได้กล่าว รายงานต่อประธานในพิธีนะครับคุณสมาน นี่คือประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในอเมริกานะครับ แล้วก็
ท่านพระครูเริ่มจากวัดไทยกับไป
พระพรหมวชิรญาณท่านก็กล่าวแสดงความยินดีในการจัดงานครั้งนี้แล้วก็ได้อ่านสารจากสมเด็จพระสังฆราชด้วย
คณะสงฆ์จากสี่สำนักคือ
บรรยากาศอย่างนี้หาชมกันยากนะครับ ครั้งก็จะจะวนจะเวียนไปจัดแต่ละที่แต่ละวัดที่มีความพร้อมคุณสมัครในการตั้งรับญาติโยมมาร่วมงานอย่างมากมายจากทั่วโลกด้วยผู้ติดตามหรือว่ามีผู้ที่สังเกตการณ์ด้วยมาร่วมในการฟังการประชุมในครั้งนี้เพราะการประชุมในครั้งนี้คุณสว่างมีประโยชน์ทางพระพุทธศาสนาและก็พวกเราชาวพุทธด้วยจะได้เห็นการขับเคลื่อนในพระพุทธศาสนาว่าดำเนินการยังไงต่อไปมีแผนนิ่งอย่างไรมีแผนการยังไงท่านก็จะไม่ปิดบังท่านเปิดเผยมาประชุมมาแลกเปลี่ยนมาแชร์กัน โดยเฉพาะ พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณนะครับท่านเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมแล้วก็ท่านอดีตเป็นพระธรรมทูตอยู่ที่ประเทศอเมริกาด้วยตอนนี้ท่านเป็นเจ้าวาด วัดยานาวาเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมนี่คือท่านทูตนะครับนะครับท่านทูตเอกอัครราชทูตไทยนะครับ ในประเทศอเมริกา นะครับนี่คือบรรยากาศทั้งหลายที่เราเห็นนี่แหละครับนี่คือ ส่วนหนึ่งนะครับของการจัดงานในครั้งนี้เองนี่เป็นวันแรกๆคุณสมัครเพราะว่าผมมีโอกาสเพียงการตัดต่อเวลามันน้อยเกินไปงวดหน้าผมจะนำภาพบรรยากาศเป็นตอนๆมาให้ชมกันต่อนะครับคุณสมัคร นะครับ พระสงฆ์มาร่วมงานในครั้งนี้ประมาณสองร้อยกว่ารูปจากทั่วโลกประเทศไทยด้วย นี่คือแนะนำจากพระธรรมทูตมาจากสายยุโรปคุณคุณสมานครับระดับเจ้าวาดระดับ เลขาธิการ ของสมัชชาสงฆ์ยุโรปนะครับ นี่หลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับมาจากนอร์เวย์มาจากสวีเดน มาจากเนเธอร์แลนด์มาจากหลายๆประเทศคุณสมานครับ ด้วยความเคารพ ในตัวของพระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมรังสีและหลวงตาชีของเราคุณสมาน
เพิ่นท่านก็เป็นพระที่ว่าอัน มีความ
หลวงพ่อพระพรหมวชิรญาณก็แสดงมุทิตาต่อหลวงตาชีนะครับท่านมีเวลาน้อยมากที่จะมาประเทศอเมริกาเพราะท่านมี มาในเรื่องของศาสนกิจท่านมีภารกิจมากมายคุณสมาน นะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยทีเดียวภาพบรรยากาศอย่างนี้นะครับผมเลยไปนำเก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมจะได้เห็นเรื่องการขับเคลื่อนในแวดวงพระพุทธศาสนาในต่างประเทศนะครับเป็นความชื่นอกชื่นใจสำหรับผมส่วนหนึ่งในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะครับและก็ทุกศาสนาก็สอนให้เป็นคนดีคุณสมัครนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งภาคหนึ่ง ของกิจกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศอเมริกา พี่น้องชาวพุทธเราทั้งประเทศอเมริกาและแคนาดาก็ได้ชมภาพบรรยากาศอย่างนี้นอกเหนือจากนี้แล้วคุณสมัครอยากจะชม กันซ้ำกันต่อกันอีกครั้งหนึ่งก็ไปชมใน YouTube ได้
ค่ะหน่อย
นะครับ
คุณเจมส์เพิ่นสิเฮ็ดให้ใน YouTube อีกเทื่อ
พิมพ์ในคำว่าบ้านบ้านลูกทุ่ง แอล เอ
โดย
บ้านลูกทุ่ง แอล เอ นะครับ
โดย
ก็ไปชมหรือว่าพิมพ์คำว่าเจมส์ลาวก็ได้จะมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาทางสังคมทางวัฒนธรรมอะไรมากมายคุณสมัครและรายการที่เราออกอยู่นี้ก็ไปรีรันที่นั่นต่อหลายแล้วคืออยู่ตรงนั้นยาวนานเลยทีเดียวคุณสมัคร นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหลายเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดผู้สนับสนุนรายการเช่นเคยคุณสมัคร
มียังมาเป็นผู้สนับสนุนรายการตอน
ต่อไปนะครับคุณสมัครจะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เข้ามาก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันสักนิดนึงเป็นการเกริ่นเกริ่นพอเป็นออเดอร์คุณสมัครผมไปค้นคว้าไปสืบหาไปสืบเสาะ ผลิตภัณฑ์ดีๆเพื่อท่านผู้ชมนะครับมาเพื่อท่านผู้ชมจะได้มีโอกาสได้มาสนับสนุนมาช่วยกันให้เราไอทีวีของเราอยู่คู่พี่น้องตลอดไปนะครับถ้าเกิดเป็นสินค้าที่ดีแล้วพยายามให้การสนับสนุนนิดครับผู้ชมครับกราบขอรบกวนในเรื่องของการที่ว่ามาช่วยกันในเรื่องของอ่า ช่วยกันให้สื่ออยู่ได้ นะครับส่วนที่สองก็เป็นการอุดหนุนสินค้าเป็นการช่วยสถานีเราไอทีวีกันอีกส่วนหนึ่ง
ส่วนที่สามที่สำคัญที่สุดก็คือซอยเหลือตัวเจ้าของเองว่าเจ้าของเป็นคนที่แข็ง
สุขภาพดี
แข็งแห้ง
สำคัญมาก
เป็นคนเบิงดีสวยงามบุคลิกดีเนาะคือจังคุณเจมส์เนาะ
ครับผมเพราะว่าเวลาท้ายๆรายการอาจจะพอเวลามีเวลาเหลือนะครับก็มาในเรื่องสุขภาพไม่ได้ไปแนะนำเรื่องสินค้าอะไรหรอกครับแนะนำเรื่องสุขภาพว่าทำอย่างไรเราจะได้ดูแลสุขภาพได้ยาวนาน เพราะร่างกายเราก็อย่างที่ว่านั่นแหละครับ ก็คือประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาประกอบกัน เมื่อไหร่ดินน้ำลมไฟไม่สมานกัน ไม่ประสานกันไม่สามัคคีกันเป็นเรื่องคุณสมาน
ขะน้อย
ว่าแต่ว่าข้างนอกหรือข้างในไม่ประสานกันก็มีปัญหา
โดย
ข้างนอกไม่ประสานกันก็เกิดปัญหาเฉพาะข้างนอก
มันต้องเป็นการสามัคคีกัน เพราะว่าคนเฮา
จำเป็นไหม
จำเป็นที่อยู่นำกันอ่า
อืม ครับ
คุณเชมเห็นงานสมาคมอีสานบ่
ครับ
อันคือน้อยดีใจบ่แม่นว่า
อืม ครับ
นั่นเนาะเห็นแต่รอยยิ้ม
ครับ
ทุกคนน่ะมีรอยยิ้มมีการมาเซิงมาพบมาต้อน
อืม ครับ
เป็นการสามัคคีกันอีกอย่างหนึ่ง
นั่นแหละ นั่นแหละ
ส่วนต่างๆของร่างกายของเฮาก็คือกันจำเป็นอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องสิต้องมีความสามัคคีซึ่งกันและกันเนาะ
ครับ
เป็นต้นว่า
อืม
อันน่ะ ตา
ความคิดความคิด
ความคิดนี่อ่ะ
ที่เขาเล่าเรื่องใช่ไหมความไม่สามัคคีกันระหว่างอะไร
ระหว่างตากับอันเท้าตากับ
เออตากับเท้า
ตากับเท้า
เพราะว่ามีพระมหาเถระอีกท่านหนึ่งก็ได้เทศน์ให้ฟัง
อ่า
นะครับ ว่าตากับเท้าเนี่ย เขาอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลายาวนาน มีอยู่วันหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าต่างคนต่างมีความสำคัญไง
โดย
สำคัญกว่าตาก็บอกว่าเขานี่ได้เห็นอะไรก็เพราะเขาอะ เพราะฉะนั้นเท้าจะไปไหนได้ก็เพราะตานั่นแหละเป็นคนที่ช่วยดูให้
นะ
ไม่งั้นถ้าไม่มีตาจะไปได้เหรอไม่มีทาง
อ่า
เท้าก็บอกเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ ตาเห็นจริงๆถ้าเท้าไม่พาไปคุณจะไปดูได้เห็นนะตรงนู้นตรงนี้อ่ะ
จะไปได้ไหม
อ่าก็มีอยู่วันหนึ่งเขาเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงอย่างที่ว่าเรื่องนี้เคยเล่ากันแล้วเล่าต่อนะครับอีกครั้งท่านที่ยังไม่เคยได้ฟัง นี่เป็นเกริ่นๆมาเป็นออเดิร์ฟ ทีนี้ก็เลยว่า เท้าก็ตบเท้าก็ทืบโครมเลยถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะเดินแล้วกันไม่เป็นไรฉันไม่สนใจตาหรอกตาบอกเอาที่เดินไปที่ฉันจะปิดตาไม่ให้ดูดูที่จะเดินไปได้ยังไงใช่ไหมตาก็ปิดเลยครับปิดสนิทจิตลืมญาติเลยปิดตาเนี่ยเท้าก็เดินตาก็ปิดไม่สามัคคีกันไม่สมูทกันเพราะต่างคนต่างชิงดีชิงเด่นว่าตัวเองสำคัญมันติดอีโก้ไงตาติดอีโก้ ทีนี้เดินไปเดินมาดิโดนกระทืบเท้าโคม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 ไปเลยไม่ง้อตาเด็ดขาดเลยไม่จำเป็นต้องมีใครฉันคนเดียวก็ได้ ไปโคมโคมโคมตาบอกฉันปิดเหมือนกันฉันไม่เห็นดูที่มันไปได้ยังไง
อ่า
อ่าเธอถึงปิดแต่ฉันจะเดินทำไมอ่ะ
อ่า
ก็ทืบเท้าทำไปทำมาโคมเดียวนะครับเรียบร้อยเลยโดนย่ำไปตกเหวคุณระมางไปถึงโขดหินแล้วตาก็ไม่มองทักทีเท้าก็พยายามเดินด้วยความทิฏฐิ
ทั้งตา
ก็ร่วงลงฮะตายเลยตกตกลงมาตั้งตาทั้งทั้งเขาเรียกทั้งตาทั้งตีนโทษทีตายทั้งคู่เรียบร้อยเลย
ภาษาอีสานกับทั้งตาทั้งตีนภาษาลาว
นั่นคือความไม่สมานสามัคคีกันเหมือนร่างกายเราเหมือนกันใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันสมมติมันประสานกันทุกอย่างร่วมกันหมดคนที่ตายคนสลายร่างคนที่ตายเนี่ยทุกอย่างธาตุจะแยกจากกันไม่สมานกันคุณสมานถึงเกิดความตายเกิดขึ้น
ใช่
ใช่ไหมอ่าธาตุสี่มันแตกหมดเนี่ย
ดิน
ดินน้ำลมไฟมันสลายหมดสลายหมดเสร็จปุ๊บก็ทุกอย่างไม่รวมตัวแล้วเนี่ยสังเกตไหมบางทีคนจะตายนะครับบางทีลมหายใจก็จะน้อยลงคือธาตุลมจะน้อยลง ธาตุไฟข้างในเนี่ยไฟข้างในก็เหมือนกันไฟไฟธาตุแตกคุณสมานพอแตกซิดเสร็จปุ๊บนี่อะไรจะออกมาไหลมาทางปากทางจมูกทางหูเนี่ยน้ำออกน้ำก็คือเป็นน้ำก็คือธาตุน้ำทุกอย่างไม่รวมกันแล้วเนี่ยไม่อยู่ในที่เดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อแตกสลายทั้งสี่ธาตุ เรียบร้อยเลยครับเขาเรียกดับ
ขะน้อย
ดับเลยฮะร่างกายไม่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 มีอะไร
คุณเจมส์นี่เว้าเรื่องตายคือยังว่าบ่ย้านเนาะขะน้อยคน
ไม่เราจะได้ไม่ประมาทกับชีวิต
คนคนฟังนี่ก็ย้านแล้วเด้ขะน้อย
อืม เราจะได้ไม่ประมาทกับชีวิตอ่ะนะครับ
so โดยอ่า
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวคุณจันทวีเพิ่นสิรับทางนอกเนาะขะน้อย
ครับผม
โดย